ที่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม องค์พระเยซูคือผู้ใด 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 ใครจะบรรยาย ใครจะบรรยาย ว่าองค์คือพระปรึงแห่งภูผา ดังดาราส่องแสงเชิดชาย ทรงพระชนม์เป็นอยู่ไม่รู้วาย ดุจสหายของเราทุกคน องค์พระเยซูคือผู้ใด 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 ใครจะบรรยาย ใครจะบรรยาย ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี ขอบคุณพระเจ้า